สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผมที่ 17 นะครับเดือน 7 2565 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆมัดรวม4นอยนะครับผมเนาะ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับผม สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับพี่ๆ ก่อนเราจะไปรับชมของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ เมื่อวานนี้มาแค่ตัวเด่นนะครับพี่ๆในสูตรเม็ดเดียว นะครับในสูตรเม็ดเดียวนี่มาแค่ตัวเด่นนะครับ ก็เมื่อวานนี้ผมให้เด่นไปที่1กับ5นะครับ1กับ5นะครับ รอบเฉพาะกิจนะครับ4 2 6 กับ 75 นะครับก็ นอยแรกนะครับมา 7557 ในตัวที่ผมเน้นให้นะครับวิ่งรุ่ที่5นะครับ ก็5เนี่ยมาแค่นอยเดียวก็คือเฉพาะกิจแล้วก็เงียบเลยนะครับพี่ๆ ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนเด่น1นะครับเด่น1ก็มาเข้าในรอบปกตินะครับที่ผมเน้นให้นะครับในเป็นมาในตัวเด่นนะครับก็คือ 41 นะครับผม ส่วนรอบพิเศษไม่มีนะครับเนาะ สรุปแล้วนะครับตัววิ่งรูดเข้าแค่นอยเฉพาะกิจนะครับผมส่วนรอบปกติมาแค่ตัวเด่น1นะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับเมื่อวานนี้5ไม่เดินเลยนะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับก่อนไปรับชมเนาะนะครับผมก็ฝากพี่ FC นะครับก่อนเข้ามาอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สำหรับนะครับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ตัวเด่นนะครับ ที่ผมจะให้ไปนะครับผมให้เด่นไปที่ 7นะครับผมแล้วก็3นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่3นะครับพี่ๆให้ไปที่3นะครับ จะเน้นนะครับไปในรอบปกติ นะครับรอง VIP นะครับ ก็คือมัดรวม4นอยนะครับมีนอยเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติ VIP นะครับแต่หลักๆก็คือผมเน้นไปในรอบปกติรอง VIP นะครับผม สำหรับสายรูดนะครับสายรูด3นะครับก็จะมี 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 นะครับผม ส่วนนะครับ ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ ก็จะมี 5 คู่นะครับพี่ๆสลับในเด่น 5 คู่ที่ผมจะเน้นให้นะครับ ในรอบปกตินะครับผม ก็จะมีนะครับผม 30 นะครับ 35 34 37 แล้วก็ 39 นะครับพี่ๆ30 34 35 37 39 นะครับ สลับ 5 คู่นะครับผม สลับใครทุนน้อยนะครับ ก็ลองพิจารณา 5 คู่ที่ผมเน้นให้นะครับ สลับใครทุนเยอะนะครับ ก็ลองวิ่งรูดได้นะครับ สลับเด่น 3 เด่น 3 เด่น 7 นะครับ สำหรับนะครับหลักร้อยหลักร้อยผมให้ไปที่เลข 4 นะครับพี่ๆให้ไปที่เลข 4 นะครับ ก็จะเป็น 4 3 0 นะครับ 4 3 5 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสลับในคลิปแรกสูตรเม็ดเดียวนะครับ ก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับ ขอให้มาตรงรอบนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ